ครับอาจารย์ครับเอาเราลองมาดูนะครับว่าเราจะทำอะไรเป็นขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ย ให้อาจารย์อาจารย์ดูโปรเจคเตอร์ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์ทำตารางแบบนี้ นะครับ ก็คือตอนนี้อาจารย์ต้องนั่งคู่กันระหว่างครูอะไรครับ ครูภาษาไทยกับครูภาษาอังกฤษเพราะต้องทำด้วยกัน นะเราจะไม่แยกกันทำนะครับว่าของเธอภาษาอังกฤษของฉันภาษาไทยเนี่ยเราต้อง slash ด้วยกันครับว่าอาจารย์จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วจะเขียนอะไรต้องไปแนวเดียวกันแต่ต้องตั้งเป็นกลางๆ นะครับ ทำตรงนี้นะครับตอนนี้ มันจะมีอยู่สองระดับครับ ก็คือ ไอ เอส ของม หนึ่ง ไอ เอส ของม สอง วิธีการเปิด ไอ เอส ก็คือถ้าเป็นม หนึ่งเนี่ยส่วนมากเขาจะเปิดม หนึ่งเทอมหนึ่งม หนึ่งเทอมเอ่อม หนึ่งเทอมหนึ่งเป็น ไอ เอส หนึ่งม หนึ่งเทอมสองเป็น ไอ เอส สองม สองเทอมหนึ่งเป็น ไอ เอส สาม อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่สองบางโรงเรียนบอกว่ากิจกรรมโรงเรียนมันเยอะจังเลยขอเลื่อนเอาม หนึ่งเนี่ยเอา ไอ เอส หนึ่งเนี่ยไปเปิดเทอมสอง นะครับ ไอ เอส สองจะกลายเป็นม สองเทอมหนึ่ง ไอ เอส สามจะกลายเป็นม สองเทอมสองแบบนี้ก็ได้นี่คือรูปแบบที่สองม สี่ก็ใช้หลักการเดียวกัน แสดงว่าตอนนี้ ไอ เอส สองนะครับอาจารย์ต้องรู้แล้วว่าอาจารย์จะเปิดเทอมไหน นะครับจะเปิดเทอมไหนนะต้องไปวางแผนของโรงเรียนอาจารย์เองแต่ถ้าโรงเรียนเปิดอยู่แล้วก็เอาตามโครงสร้างอะไรครับ ตามโครงสร้างของเดิมนั่นแหละที่โรงเรียนเปิดนั่นแหละนะครับแต่วิธีการเปิดเขาจะเปิดงี้นะครับเราจะไม่ใช้คำว่าเด็กมันเล็กจนเกินไปมันยังเขียนไม่ได้ เพราะอะไรครับ ไอ เอส เด็กมันผ่านมาจากประถมแล้วเพราะตอนนี้ประถมก็มี ไอ เอส อยู่ด้วย แต่ของเขาเป็นอะไรครับ ไอ เอส แบบบูรณาการไม่ใช่เป็นวิชาอะไรครับเพิ่มเติมเหมือนกับเราแต่เขาบูรณาการอยู่ในรายวิชาการเขียนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้อาจารย์แบ่งเลยนะครับว่าจะทำม หนึ่งหรือทำมอะไรครับ อ่าจะทำม หนึ่งหรือมอะไรอาจารย์ก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเดินดูให้แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเริ่มตั้งแต่ม หนึ่งก่อนเทอมหนึ่งก่อน นะครับตอนนี้อาจารย์ลองไปดูว่าโรงเรียนของอาจารย์เนี่ยอาอาจารย์จะไว้เทอมไหนนะเพราะ ไอ เอส เนี่ยมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ม หนึ่งกับม ม สี่ก่อน นะครับแสดงว่าตอนนี้ที่เราจะทำคือหนึ่งตอนนี้ให้ตั้งอะไรให้ได้ก่อนครับ ตอนนี้จะลงมือทำให้ตั้งอะไรได้ก่อนครับ ให้ตั้งผลการเรียนรู้แล้วเอามาใส่ในตาอะไรครับ ตารางตารางมีกี่ช่องครับสามช่องแสดงว่าผลการเรียนรู้ในชั้นนั้นต้องมีทั้งหมดกี่ข้อครับไม่ต่ำกว่าสิบห้าข้อ แสดงว่าในตารางนี้ต้องมีผลการเรียนรู้ทั้งหมดกี่ข้อครับ สิบห้าข้อโดยใครเป็นคนตั้งขึ้นมาครับ ครูผู้สอนเป็นคนตั้งขึ้นมานะครับอาจารย์ดูตัวอย่างจากของสพฐได้นะครับไปดาวน์โหลดหรือว่ามีเล่มอย่างเนี้ยที่ผมให้เนี่ยนะครับเป็นเล่มอย่างนี้ก็ได้นะครับอันเนี้ยนะครับแต่ของสพฐอาจารย์เปิดดูหรือยังครับของเขาจะมีแค่กี่ผลการเรียนรู้ครับถ้าเป็นวิชา ไอ เอส สองครับห้าหรือหกผลครับอาจารย์อันนั้นมันน้อยไปไหมครับอาจารย์ครับมันน้อยไปเพราะอะไรมันเอามาจัดเป็นหน่วยไม่ได้นะครับอันนี้ปกติแล้วผมลืมบอกว่าตอนแรกๆที่ทำกันเนี่ยผมบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับผลการเรียนรู้แค่นี้แล้วเรียนสี่สิบชั่วโมงนะแล้วคุณบอกมีแค่ห้าผลเนี่ยนะแสดงว่าผลการเรียนรู้ต้องอะไรออกไปอีกครับต้องแตกออกไปอีกครับอาจารย์อาจารย์ต้องคิดขึ้นมานะครับตอนนี้เอาสรุปง่ายๆนะครับเช้านี้ให้ตั้งผลการเรียนรู้ให้ได้ก่อนสิบห้าโดยใช้ตัวเล่มนี้เป็นตัวตั้งของเขามีห้าของเราต้องเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ครับอีกสิบล้อของเขานี่แหละของเขาอะไรไม่ได้แตกเราแตกของเขามาอีกนะครับอันนี้ก็คือล้อโดยใช้ผลการเรียนรู้ของสพฐล้อไปด้วยนะครับในการจัดทำตัวนี้นะครับส่วนตารางที่สองครับอาจารย์เฉพาะ ไอ เอส สอง ครับอาจารย์ครับเราไม่ทำ ไอ เอส หนึ่ง กับ ไอ เอส สาม นะครับอันนี้ทำเฉพาะสองนะครับส่วนใครมาหนึ่งก็ลองทำของตัวเองดูหนึ่งลองทำตามตัวอย่างนั่นแหละนะครับแต่เวลาอธิบายหลายอย่างเดี๋ยวมันจะงงกันครับแสดงว่าสาระสำคัญใครต้องเป็นคนคิดขึ้นมาครับครูภาษาไทยและก็ภาษาภาษาอังกฤษแสดงว่า topic เป็นของใครภาษาอังกฤษจะเรียกว่า top อะไร topic ก็ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยก็คือต้องนั่งทำด้วยกันแต่ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรครับการแนะนำในการเขียนหัวเรื่องภาษาไทยจะเรียกว่าหัวเรื่องเขียนยังไงแต่ถ้าครูสอนภาษาอังกฤษก็บอกว่าไงครับขึ้นต้นด้วยอะไร topic อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราต้องคิดคำด้วยกันแล้วก็ slash ด้วยกันเห็นไหมทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับแสดงว่าเนื้อนี้อาจารย์ต้องช่วยกันนะครับในเล่มสีของสพฐไม่มีให้นะครับเพราะเขาจะไม่ให้เนื้อมาอาจารย์ผู้สอนต้องคิดเองแสดงว่าเช้านี้เราต้องได้ผลอะไรทั้งหมดกี่ข้อครับผลการเรียนรู้ทั้งหมดสิบห้าข้อเดี๋ยวผมจะเดินนะครับให้อาจารย์ให้อาจารย์ลองลงมือทำแล้วก็ตั้งตรงนี้ให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งไปทำขั้นตอนอื่นนะครับทำขั้นตอนนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับอ่ะลงมือทำ ได้จากงานเขียนเชิงวิชาการนำข้อค้นพบไปแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิตเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนท้องถิ่นและประเทศชาติมีจิตสำนึกรักความเป็นไทยและตระหนักถึงความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ทำไมมันจะใส่ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแปดประการนี้มันจะต้องมีในอะไรครับ มันจะต้องมีในอะไรครับในผลการเรียนรู้แสดงว่าตัวนี้ผมใส่อะไรไปด้วยครับรักอะไรครับ ไม่ครับมันมีสองตัวคือรักความเป็นอะไร รักความเป็นไทยกับรักชาติศาสตร์กษัตริย์ บางคนบอกมันใส่ไม่ได้มันใส่ไม่ได้ก็เพราะเราตั้งผลการเรียนรู้มันถึงใส่ไม่ได้เพราะเราไม่ได้คิดถึงร้อยว่าเอ๊ะอีคุณลักษณะรักชาติศาสตร์กษัตริย์ใน ไอ เอส สองเนี่ยมันจะใส่ยังไง แสดงว่าเรื่องที่เด็กเขียนมันมองถึงอะไรครับมันมองถึงประโยชน์ของใครครับอาจารย์ครับ มันมองประโยชน์ถึงชุมชนแล้วอะไรครับท้องถิ่นแล้วก็ประเทศเห็นไหม เออก็ประเทศชาติเรารักชาติไงรักชาติไงเอาความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่ไปทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับนั่นก็คือลักษณะของการใส่ลงไปนะครับอ่ะลองมาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมบอกว่าไงครับอาจารย์ครับ นำความรู้ที่ได้จากการค้นพบไปสู่การเผยแพร่เมื่อกี้กลุ่มนั้นมีเผยแพร่เหมือนกันนะครับ เผยแพร่ผลงานการศึกษาค้นคว้าสู่สาธารณะตระหนักและเห็นคุณค่าของการอยู่อย่างอะไรครับอย่างพอเพียง นะครับนั่นเราเรียกว่าอะไรครับการส่งเสริมเรื่องของการเผยแพร่เผยแพร่ยังไงล่ะจะใช้กระดาษจะใช้อะไรแผ่นโบชัวอะไรพวกนี้นั่นแหละคือการส่งเสริมเรื่องพวกนี้ให้กับเด็ก นะครับแสดงว่าคุณลักษณะแปดประการต้องฝังอยู่ในอะไรครับ ฝังอยู่ในตัวผลการเรียนรู้แต่ตอนนี้ผลการเรียนรู้ของอาจารย์อะ shortcut อาจารย์รู้จัก shortcut ไหมครับสั้นๆสั้นๆโดยที่มันไม่ครอบคลุม A K P A ตอนนี้อาจารย์ตั้งมามีเฉพาะอะไรครับ K กับ P เท่านั้นขาดอะไรครับขาด A กับ C ไป นะครับ พอมาเป็นผลตัวนี้ผมแต่งว่าไงอ่ะลองดูผลตัวนี้ดูนะครับ ได้ไหม สอนเขียนจะไม่ให้เด็กใช้เทคโนโลยีเลยเหรอครับเช่นอะไรครับใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการนำเสนอข้อมูลอย่างมีวินัย แสดงว่ามีวินัยอยู่ในอะไรครับคุณลักษณะแปดประการไหม อยู่ในแปดไหมครับอาจารย์ก็อยู่ในแปดประการนะครับมีวินัยและเหมาะสมกับประเด็นความรู้ที่เขียนรายงานเชิงวิชาการภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ นะครับอันนั้นเราเรียกว่าทำยังไงก็ได้ส่งเสริมเรื่องของความมีวินัยโดยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ แสดงว่าเมื่อทำผลการเรียนรู้ทั้งหมดสิบห้าตัวต้องมีคุณลักษณะกี่ข้ออยู่ในนี้ครับ แปดข้ออยู่ในนี้ แต่มันจะไปตกอยู่ที่ผลการเรียนรู้ตัวไหนก็ได้ในสิบห้าอะไรครับ ในสิบห้าข้อนั้น ไม่จำเป็นว่าทุกข้อจะต้องมีคุณลักษณะแปดประการมันจะมีเฉพาะบางอะไรครับบางข้อเท่านั้น บางข้อเท่านั้นนะครับอย่าไปฝืนใจใส่ให้มันครบสิบห้า สิบห้าตัวทั้งหมดนะครับไม่ได้ อย่างเช่นข้อนี้เห็นไหมครับนำเสนอข้อค้นพบข้อสรุปจากประเด็นความรู้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเลือกรูปแบบการนำเสนออย่างเหมาะสมอย่างเงี้ย เด็กจะต้องนำเสนอยังไงเชื่อให้ด้วยความซื่อสัตย์อย่างเงี้ยบางคนบอกว่าสอบไปแล้วสอบอะไรก็ว่าไปแสดงว่าผลการเรียนรู้ของอาจารย์ต้องครอบคลุมตัวพวกนี้ด้วย นะครับไปดูเอานะครับว่าอาจารย์จะตั้งผลมายังไง สั้นสิครับสาระสำคัญตัวนี้ต้องแตกอะไรครับอาจารย์ครับต้องแตกรายละเอียดออกมาอาจารย์จะสอนอะไรเขาบ้างเราเรียกว่ารายละเอียดออกมาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะไปตันตอนอะไรครับตอนเขียนแผนแผนเขาจะถามรายอะไรครับรายละเอียดว่าสอนเรื่องอะไรบ้าง การเขียนอย่างเงี้ย ผลการเรียนรู้นี้สอนการเขียนเขียนอะไรล่ะ เขียนรายงานเชิงเอ่อเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้ารายงานการศึกษาค้นคว้าประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ย่อยไปอีกอย่างเงี้ยครับอาจารย์เราเรียกว่าสาระ นะครับสาระความรู้ที่จะไปแตกในแผนเดี๋ยวมันจะตันอีตรงแผนนั่นแหละครับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ไม่รู้ว่าเนื้อมันคืออะไร นะอันนี้ฝากอาจารย์ดูด้วยว่า เราจะต้องแตกรายละเอียดลงไปตรงนี้ ตั้งผลการเรียนรู้นะครับอาจารย์ครับเวลาลำดับนะครับหนึ่ง นะผมบอกแล้วว่าเวลาเด็กเรียน ไอ เอส หนึ่งมาแล้วต้องอะไรครับ เรียบเรียงก่อนนะครับเมื่อเรียบเรียงเสร็จแล้วเด็กค่อยมาอะไรครับบอกขั้นตอนของการเขียนเมื่อเด็กบอกขั้นตอนของการเขียนได้เด็กต้องอะไรครับระบุรูปแบบของงานเขียนว่ามันมีรูปแบบอะไรบ้างนะครับตัวผลการเรียนรู้ตัวที่สามคืออะไรครับนักเรียนสามารถอะไรได้ครับอธิบายขั้นตอนของการเขียนได้ว่ามันควรจะมีส่วนนำส่วนอะไรบ้างอันนี้คือเราต้องสอนเด็กแต่ผมทำ keyword ไว้ให้อาจารย์ว่ามันควรจะตั้งผลการเรียนรู้ตามเราอย่างเงี้ยนะครับว่าหนึ่งต้องเรียบเรียงมาก่อนสองต้องบอกได้สามต้องระบุได้สี่ต้องอะไรได้ครับ อธิบายขั้นตอนของงานเขียนได้ เมื่อเด็กอธิบายขั้นตอนแล้วเด็กต้องอะไรได้ครับ อภิปรายลักษณะของงานเขียนที่ดีควรเป็นยังไงมาอภิปรายมา defend กันในกลุ่มว่า นักเรียนต้องมีลักษณะของงานเขียนที่ดีต้องมีอะไร ต้องมีคำนำต้องมีสารบัญต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปข้อที่หกคือต้องมาสอนเรื่องอะไรครับ ผลการเรียนรู้ข้อที่หกต้องสอนเรื่องอะไรครับ การวางโครงเรื่องวางยังไง ผลการเรียนรู้ข้อที่เจ็ดคืออะไรครับ คือให้เด็กลงมืออะไรครับ ให้เด็กลงมือปฏิบัติการเขียน นะครับ เวลาจะปฏิบัติมีอะไรบ้าง ปฏิบัติการเขียนส่วนนำเขียนยังไงนะครับ ปฏิบัติการเขียนเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับ ปฏิบัติการเขียนสรุปเขียนยังไงนะครับ แล้วก็อะไรครับ ปฏิบัติการใช้อะไรครับ เวลาเราเขียนเด็กต้องรู้จักการใช้สำนวนถ้อยอะไรครับ เออสำนวนถ้อยคำเราเป็นครูเราจะไม่สอนเด็กเลยเหรอครับ สำนวนนี้ควรจะใช้ภาษายังไง ภาษาอย่างเป็นทางการ ภาษากึ่งทางการ ภาษาเป็นราชการอะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไปเมื่อเด็กบอกว่าไงครับ ครูขาใช้ภาษาแล้วหนูยังได้ข้อมูลมาไม่ครบค่ะ เราต้องสอนเรื่องอะไรครับ การใช้อะไรครับอาจารย์ครับ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการไปสืบอะไรครับ ไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม นะครับ เมื่อเด็กใช้เทคโนโลยีแล้วสุดท้ายเราต้องมาสอนเรื่องปฏิบัติการเขียนอะไรครับ เขียนอะไรอ้างอะไรครับอาจารย์ อ้างอิงหรือบรรอะไรครับ บรรณานุกรมเขียนยังไง เห็นไหม เนี่ย เวลาจะเรียงเป็นภาษาไทยต้องเอาอักษรอะไรขึ้นก่อนกอไก่ขอไข่เรียงตาม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนับจากอักษรอะไรครับ A B C ก็ว่าไปอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเนื้อมันนะครับ เมื่อสอนเสร็จแล้วผลการเรียนรู้ข้อ สิบสาม เราจะใช้ว่าอะไรครับ นำเสนอเวลาจะนำเสนอนำเสนอด้วยอะไร PowerPoint ปากเปล่าสอบปากเปล่าอะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวผลตัวที่ สิบสี่ คือการสร้างอะไรให้เด็กครับ สร้างอะไรอาจารย์กูไม่รู้กูโจทย์อยู่นี่มึงจะพูดก็พูดไปเถอะกูโจทย์อยู่ของกูนี่นี่กูไม่สนใจอะไรสักอย่างมึงจะพูดก็พูดไปแค่นั้นกูก็จะโจทย์ของกูอย่างนี้แหละกูไม่สนใจมึงหรอก นะครับ ตัวที่สิบสี่คืออะไรดีอาจารย์ เออการสร้างคุณค่าให้เด็กเห็นคุณค่าของงานอะไรครับ เออของงานเขียนเราเรียกว่าสร้างคุณลักษณะ คุณค่าความตระหนักให้เด็ก ตัวสุดท้ายถึงจะเกิดการเผยอะไรครับ เผยแพร่งานเขียน โอเคไหมครับ ให้ keyword ขนาดนี้โอเคไหมอาจารย์ โอเคค่ะ พอเห็นทางนะคะ ไม่ต้องเขียนให้หมดนะคะอ่าโอเคค่ะอ่ะจะได้มีแนวทางว่าอีผลการเรียนรู้ฉันต้องตั้งยังไงบ้าง อันนี้คือให้ keyword ไปแล้ว โอเคนะคะอ่า ตัวผลการเรียนรู้ข้อ สิบห้า อันนี้สมมติว่ามันต้องมีทั้งหมดกี่ข้อครับ สิบห้า ข้อพร้อมกับสาระอะไรครับ สาระสำคัญที่เราเรียกว่าตัว K หรือ knowledge นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่สอง เราเรียกว่าการวิเคราะห์ผลการเรียนรู้เพื่อจะเอาไปจัดทำคำอธิบายรายวิชา เราก็จะต้องยกอะไรมาครับ ยกผลการเรียนรู้ทั้งหมดกี่ข้อครับ สิบห้า ข้อเอามาทำอะไรครับ วิเคราะห์ K วิเคราะห์ P วิเคราะห์ A และวิเคราะห์ C รูปแบบที่สองจะมีทั้งหมดห้าตารางนี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ทำตรงนี้ขั้นตอนที่สองนะส่วนขั้นตอนที่สามเดี๋ยวดูก่อนว่ามันยังไปไม่ถึงไหนเลยตอนนี้นะครับ เอาขั้นตอนสองขั้นตอนนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นใครเสร็จแล้วให้เอาผลการเรียนรู้มาวิเคราะห์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเดินดูให้เหมือนเดิมครับ องค์ประกอบของงานเขียนเชิงวิชาการจะมีทั้งหมด สิบสอง องค์ประกอบนะครับ เวลาอาจารย์สอนเด็กเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปรูปเล่มลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมบอกว่าลักษณะเขียนข้างในจะไม่รวมกับอะไรครับ จะไม่รวมกับคำนำสารบัญนะครับ แต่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 ต้องใส่ แต่ต้องใส่อีกอย่างหนึ่งอะที่เราเรียกว่าบางโรงเรียนก็ใส่บทคัดย่อ หรือบางโรงเรียนไม่มีบทคัดย่อก็ได้ นะครับ